ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีทาง ช่อง YouTube ครับผม ทองศรี YouTube ครับ พี่น้อง วันนี้ก็มาปะมาพออีกแล้วครับทางฝ่ายปกครองเพิ่นเฮ็ดอิหยังกัน ไปสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เดี๋ยวเห็นพอดี เห็นกำนันนั่งอยู่พอดีครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว ไปคุยกับกำนันก่อนสวัสดีครับท่านกำนันสวัสดีครับผม วันนี้ มาทำอะไรครับวันนี้ เห็นใส่ชุดเหลืองกัน
จิตอาสาครับ
ครับ เป็นเอมา จัดอะไรกันครับนี่
เจ็ดวันอันตราย
เจ็ดวันอันตรายครับผมกำนันสุภกิจกำนันตำบลบ้านสิงห์ครับผม ครับ ก็ เจ็ดวัน พาฝ่ายปกครองพาลูกทีม
ท้องที่
ท้องที่มา เฝ้า ตรงจุดนี่ตรงศาลาบ้านหนองแดงเนาะครับเนาะ
บริการ ครับบริการบริการ
อ๋อ ครับผมครับครับคือระวังความปลอดภัยให้กับพี่น้อง
เจ็ดวันอันตราย
ชุมชน ครับผมครับก็
ตำบลบ้านสิงห์
ตำบลบ้านสิงห์ครับผมครับ ท่านกำนันฝ่ายปกครองผู้นำ ตำบลบ้านสิงห์ครับผมกำนันสุภกิจ
วิเศษกูล
วิเศษกูลครับอืมกำนันหนุ่มครับผม ยังหนุ่มยังหนุ่มอยู่ครับยังอีก ยังอีกหลายปีครับผมครับไปไปดูบรรยากาศนาศาลา บรรยากาศนาศาลาสวัสดีครับท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่ทั้งหลายครับผม
ครับผม
ครับ ครับ
ครับ
ครับ ครับ
นั่นกำลังตั้ง
โอ้
ลงไป ลงไหนช่องไหน YouTube
YouTube ครับผมอนุญาตเด้อผู้ใหญ่กำนันสวัสดีครับผู้ใหญ่หมู่สิบสาม <laughs> ผู้ใหญ่หมู่สิบสามมาทำอะไรครับนี่
เขา มานั่งเล่นกันมั้ง
มานั่งเล่นนี่
อ๋อมา
โอ้ผู้ใหญ่หมู่สิบสาม
เอาด่านจุดตรวจ
ครับ โอ้ สวัสดีสวัสดีผู้ใหญ่ผู้ช่วยทั้งหลายครับผม โอ้ ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ช่อง YouTube ทองศรี YouTube เด้อช่องน้อยๆฝากได้ ครับผม ทองศรี YouTube ครับฝ่ายปกครองครับผม ฝ่ายปกครอง นี่ก็ใส่หมวกหลายใบดินี่
เห็นหลายใบ
อะไร
ใส่ไงก็ใส่อันเดียวนี่
ใส่หมวกหลายใบดิครับผม
หัวแกเริ่มจะขาดแล้ว
ใส่หลายใบเลยดิ ไปดูบรรยากาศครับบรรยากาศ บรรยากาศ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ มาเจอมาพบพอดีครับ โอ้ฝ่ายปกครองครับ ดูแล บริการประชาชน ครับผม
ครูแบบว่ามันจะได้แต่ของครูส่วนครูให้รองจับให้คนอื่นมันก็ยังได้แต่ของครู รู้พี่ก็นั่งอยู่ เออ ได้แต่ของครู เออที่ครูบอกว่า ฮะ
ครับภาพบรรยายครับพี่น้องฝ่ายปกครอง สิบสี่หมู่บ้านครับผม สิบสี่หมู่บ้านมารวมนี่หมดนี่น้องมิตรอ๋อครับ ครับผม ครับ
บอกเขาได้ว่าเออใครมีน้ำจิตน้ำใจมา
ครับผม
ให้จุดตรวจเบิ้งวะ
ครับก็อยู่กับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หมู่สิบสามครับผมอ่ะ
ครับว่าใคร
ผู้ใหญ่จะ นี่ครับพี่น้องยังไง
มี เออสวัสดีครับพี่น้องทุกคน ทุกท่านนะครับที่ ได้ดู คลิปอันนี้นะครับก็ใครมีน้ำจิตน้ำใจก็ ขอทานน้ำใจมาให้ พวกราชสีห์ตำบลบ้านสิงห์ด้วยครับ
โอ้ราชสีห์
ราชสีห์ตำบลบ้านสิงห์ครับ
โอ้ยราชสีห์เดี๋ยว
ครับ
<laughs> ผู้ใหญ่หมู่สิบสามนี่ราชสีห์
อ๋อ ราชสีห์ตำบลบ้านสิงห์
<laughs> ครับเออราชสีห์ตำบลบ้านสิงห์ครับผมครับครับใครมีใจบุญใจกุศลที่จะ
เออมา
ช่วยอุดหนุนช่วยสนับสนุนฝ่ายปกครอง
สนับสนุนอาหาร เออจะเป็นอาหารจะเป็นน้ำดื่ม
ดูแล ครับ
เออ ครับใคร
ครับผม
พร้อมที่จะสนับสนุนก็เชิญที่ศาลาบ้านจันแดงได้ครับ ตั้งจุดตรวจตั้งด่านตรวจอยู่ตรงนี้ครับบริการประชาชน
ครับผมครับครับครับผู้ใหญ่ดาวหมู่สิบสามครับผม
อ่าครับผม ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับผมขอบคุณครับ อีก อีกผู้ใหญ่ท่านหนึ่งครับผู้ใหญ่สำเริงแต่ผู้ใหญ่สำเริงจากหมู่ไหนตอนนี้สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่สำเริง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ อ่าผู้ใหญ่สำเริงนี่หมู่ไหนผมไม่รู้จักเลยนี่
หมู่แปดครับ
แปดทับสาม
ไม่ทับไปทั่วนะครับ
แม่ ครับผู้ใหญ่สำเริงครับโอ้
ไปอยู่หมู่ไหนก็ทับหมู่นั่นเลยครับ
ครับแต่ ครับ
เปียว
ครับผมขอบคุณครับผม
เปียวเต็มแก้ว
พอมาอยู่จุด กลางพอดี ท่านกำนันท่านกำนัน ฝากกับพี่น้องเบิ้งครับผมสวัสดีครับท่านกำนันไอ้ฝากพี่น้องด้วยครับ
ครับ
ว่าการอันนี้ตรงนี้อยู่เป็นยังไง
เหตุการณ์ปกติ
ครับผม
วันแรกเปิดด่าน
เออวันแรกเนาะ
ครับ
วันแรกวันแรกแต่ยังไม่ได้จับอันนี้กันมีเจ้านายมาด้วยนี่ครับนี่
ก็ เจ้านายก็มาตรวจเยี่ยม
อ่า
ทุกวัน
ครับผม
ดูความ
วันนี้เป็นวันแรกครับกำลัง
เรียบร้อย ช่วงเทศกาลปีใหม่
ครับ
ต้อนรับปีเก่า
ครับผม
ครับ
ก็ ยังไงก็ฝากพี่น้องอ่ากำนันมีอะไรจะฝากพี่น้องช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ครับ
ก็ ก็ เมาก็นอนบ้าน
อ่า
เมาเมาไม่ขับ
เมาเมาแล้วนอนบ้าน
นะ
<laughs> แค่นั้นนี่พูดแค่นั้นนี่ครับเอ
ก็นั่นแหละก็
อเอาเอา
ก็กินกินให้
ครับผมโอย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 พรให้พี่น้องปีใหม่นี้ครับ
กินแล้วให้กิน กินให้สนุก
ครับ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับผม
มีความสุขกันทุกคน
ครับครับผมครับครับท่านกำนันสุภกิจครับผม
ครับ ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวดู ระยะทางครับผม กลางศาลากลางอันนี้ ของหมู่บ้านจันแดง
บ้านสิงห์
เป็น
บ้านสิงห์
บ้านสิงห์ครับผม ไอ้ทางมัน ทำงานขอยืนยืนถ่ายภาพเอาเข่าหน้าปกอย่างนี้ดูจากสองสาม นี่คนก็ได้เอานี่หน้าปกเดี๋ยว ภาพหน้าปกอย่างนี้ ขอขอขอภาพหน้าปกอย่างนี้ดูครับ ขอภาพหน้าปกอย่างนี้ดู ท่านฝ่ายปกครองทั้งหลาย
ภาพหน้าปก
ฝากช่องด้วยเด้อครับฝากช่องด้วยเด้อ
มันบอกว่าอยู่บ้านบ้านสิงห์เขาก็วิ่งไปบ้านสิงห์ วันผมมา
ฉันว่าอีกนี่ลำคนเดินสะดวก
แถวเรียงหนึ่งเรียงสอง แถวตอนเรียงสี่
เอาแบบไหนเอาแบบไหน
ภาพบรรยายครับพี่น้องภาพบรรยาย นี่ก็ดูไฟไฟปกครองครับตำบลบ้านสิงห์ครับผม
แถวตอนเรียงสี่
สูงสูงอยู่นาน
เคยเห็นคนหลังนี่ไง
ครับดี
คนคนต่างไปอยู่นะคนอยู่หลัง
ไฟปกครองจัดระเบียบครับผม
เขาเขาต้องสั่งยังไงนะเดี๋ยว
เอางดนาทีมมา
สูงความสูงความสูงความสูงหนึ่งสองสาม
ปีห้านะ
เอาให้เป็นหัวหน้าทีม แถวตอนเรียงสี่ หนึ่งสองสามสี่ แถวตอนเรียงสี่ ตามลำดับไหล
ครับผมท่านกำนันเขาหน่อยครับ ท่านกำนันเขาขับไปนี่นะ
ทั้งนี้มันสูงใช่ไหม เดี๋ยวผมปลูกข้างหน้าใหม่กัน มัน
จัดแถว
ตรง
จัดแถว ที่ไปเหลืองอย่างนั้นอีก
ดัดแถวอ่ะ ดัด รักไปนู่นอีก รักไปว่ะ
จัดแถว
ดัดแถว
นี่ข้าวแค่นี้
เอ๊ะ
เออทั้งนี้ข้าวอย่างนี้
ข้างหลังนี่
ใช่แต่ข้างหลังเนี่ย
มาไม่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 
ฝ่ายปกครองครับผมฝ่ายปกครอง จัดระเบียบการดูแลเฝ้าดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนครับผม
ข้างหลังนะถ่ายรูปนะ ดาเอ้ย ตูดหายขังนึง
อย่าเพิ่งไป ลงคลิป
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเนี่ย
เอาไปเรื่องเลย
มีเรื่องคนเดียว
เอาตรง ความเคารพ มือลง
วันนี้
วันนี้ครับ
ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
เขายูทูบเขา
อ่าครับ พูดไม่ออกแล้วไม่รู้จะพูดอะไร วันนี้ อ่า
อย่านั้น
หน่วย ชุดปฏิบัติการ บ้านเศรษฐีตำบลบ้านสิงห์ครับ ได้ เข้าจุดตรวจจุดสกัด นะครับด่านชุมชน
ไปได้
เนื่อง
ทับอย่าอย่าเอาไอ้
เทศกาล
กดกดกล้องครับกดกล้อง
วันขึ้นปีใหม่ครับเจ็ดวันอันตราย
ภาพตั้งนะครับ
วันนี้เป็นวันแรกของการปฏิบัติงานครับ
ที่ไหนอยู่ของ
ขอรายงานครับ
ยังไม่กลับเลย
นับ หนึ่ง สองสาม
เอ๊ะ
นับไหมนับ หก หนึ่งหนึ่ง
เอาไหมไม่ไม่เอามานับไปนับไปนับไป
ครับผม
สุดหล่อป่ะ
ครับครับครับไปได้
สอง
ผมไปหมดใหญ่เยอะ
นี่มา
ใหญ่โลกหันมาผมมองหัน
ขวานี่
หน่อยนับไอ้ผมนี่ยังไม่นับดอก
เออยัง
โอเค
ดูความดูความพร้อมของฝ่ายปกครองครับผม
แปด
เก้า
สิบเอ็ด สิบสาม
ได้มีโอกาสมา เป็นฝ่ายปกครองเข้าปฏิบัติหน้าที่พอดีครับผมครับ ภาพบรรยายครับพี่น้อง
ยี่สิบเจ็ดคนกองกำนัน
ยี่สิบเจ็ดคน
รวมผู้
มีผู้ปฏิบัติ หน้าที่วันนี้ยี่สิบเจ็ดนายครับผม
ครับ ก็ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนาะ เจ็ดวันตราถึงวันที่ สี่วันสุดท้าย ก็ วัน วัน วันนี้หมู่ละ หนึ่งท่าน ถามว่า ทั้งหมดปฏิบัติที่อยู่ที่สิบสี่ท่าน วันที่สามสิบ ก็สิบสี่ท่าน ที่สามสิบ วันที่สามสิบเอ็ด ธันวา ก็คือรวมพล วัน ทั้งหมดสี่สิบห้าท่าน วันที่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ เชิญเขาทุกท่าน แล้วก็วันที่หนึ่ง ก็ทุกทุกท่านเพราะว่าส่วนหนึ่งแบ่งไปช่วย ตำบลสะเดา ยี่สิบท่าน ก็คือส่วนหนึ่งก็ประจำการอยู่ที่นี่ แล้วก็วันที่สองที่สาม ก็เขาวัด หนองกง ก็เชิญทุกท่าน วันที่สองที่สาม
อันนี้สองแต่งกาย
ก็ วันที่
แต่งกายอะไรครับ
วันที่สองเนี่ย ปกติชุดปฏิบัติหน้าที่ รักษาความสงบเรียบร้อย วันที่
ครับ เจ็ดเจ็ด
สาม เป็นชุดสีกากี วันที่สามก็เป็น ทุกท่าน วันที่สี่ก็เชิญ จิตอาสาทุกท่าน ครับ ก็ เซ็นชื่อ เข้าปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ รายงาน แต่ละวัน มีเหตุการณ์อะไรก็ บันทึก รายงาน ครับ เริ่ม ไป
แถวตรง ทำความเคารพ มือลง เรียงแถว
ครับผม ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้องปีใหม่นี่ฉลองปีใหม่ ให้สนุกครับผมผู้ใหญ่หมู่สิบสองครับผม
ให้ลูกบ้าน ดูแลลูกบ้าน ดูแลประชาชนพี่น้อง
ครับ ครับผม
ให้เดินทางปลอดภัย ทุกเทศกาล
เอา
ครับ
อ่า
ครับผม
สามประคองพิเศษกุลมาทีหลัง
ทำทำโทษดิ
ท้ายสุดสุดท้ายปีใหม่ ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงปังปังตลอดปีครับผม สวัสดีครับ